สวัสดีครับ วันนี้นะนักคุณจะมาเล่นเกม เอ่อ Pressure นะครับ เป็นเกมผีที่เหมือนอยู่ใต้น้ำเลยนะ มันคืออยู่ใต้น้ำนี่แหละ เป็นดอแบบอยู่ใต้น้ำแล้วก็หลอนขึ้นด้วย ครั้งที่แล้วคนเล่นนะ เราแพ้ Angler ไป The Angler นะครับ น้องก็เลยต้องอัดใหม่นะ คือที่จริงนะคุณเคยเล่นเกมนี้หลายทีแล้ว นี้คนจะไปแบบ speed run เลยนะ speed speed สิ่งที่ควรจะเจอนะครับ ก็คือตะเกียงเนาะ มันดีเนาะ ถ้าไม่เจอเนี่ยหลังๆตายนะครับ โอ้ โอ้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  โอ้ my god เนี่ยทำไม นี่คือทำไมอะครับ ทำไมถึงต้องเอาไฟฉายมา อืม คีย์การ์ดออก ที่นักควรไม่ได้ทำคลิปสองสามอาทิตย์นะครับ ก็คือ นักควรเนี่ย ต้องสอบ นะครับ แล้ว แล้วคุณก็ต้องไปเที่ยวนะ แต่ทำคลิปไม่ได้ ไม่รู้ทำไมนะครับ เออ เออลืมแล้วนะ ว่าทำไมถึง ทำคลิปไม่ได้ คือมันไม่ได้เป็นปัญหาหรอกนะ แค่ แม่คุณบอกว่าทำไม่ได้เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ แล้วคุณลืมไปแล้วนะ แต่ไม่เป็นไร แล้วหลังจากนั้นอีกหนึ่งอาทิตย์นะ ก็คืออาทิตย์นี้เนี่ย แล้วคุณขี้เกียจทำคลิป แต่ในที่สุดวันนี้เราก็มาทำคลิปแล้วนะครับ ตบมือหน่อย ไม่มีใครตบมือให้เลย หรืออาจจะมีคนตบมือนะ โอ้ยเกมแหลกแหลกไปไหนเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนอันนี้มันต้องเช็ค มันดูมีพิรุธ ฮ่า ดูมีพิรุธนะอย่างเงี้ยเนี่ย เหมือนมีของซ่อนไว้อยู่เลย เอ่อ เฮ้ย อะไรเนี่ย เก็บไม่ได้ อันนี้คือ ไอเหรอ เพราะคนบางคนจะเรียกชื่อ เอ่อ ไอพวกผีใน Pressure เป็นชื่อใน ดอนนะครับ เพราะว่าคนไม่รู้จักชื่อพวกมันนะ รู้จักแค่ The Angler แค่ตัวเดียว ก็คือ Rush อืม คลิปนี้ถ้าคนตายก็คือจบนะ แล้วนักคนจะปิดคลิปเลย จริงๆนะ ถ้านักคนตายคนจะปิดคลิปไปเลย นักคนไม่มีไฟฉายจนชินแล้วนะ ชินเลยอะ อ้าวเฮ้ย thank you thank you so much อย่างน้อยมันก็มีอะไรมาช่วยพวกเรานะ ห้องนี้เหรอ ไม่ใช่นะ ห้องนี้นะคนหาดูแล้วมันก็ไม่มีไม่ใช่เหรอ มันมีเหรอ ห้องนี้อ่ะ หรือว่ามันมีล็อกเกอร์ แถวๆนี้ ก็มีแค่สองห้องนี้นั่นแหละ แต่มันไม่เจอ อืม หาไงก็ไม่เจอนะ ห้องนี้น่ะ ลองไปหาดูอีกที อาจจะวางอยู่ตามชั้นนะหรือตรงนี้ ไม่ใช่ ไม่ ไม่เจอ ติดกันอยู่ตรงนี้เหรอ คุณจะติดอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะ เอาเฮ้ย โอ้ย ห้องสังเกตไหม ห้องสมมติเป็นเลข ห้องเป็นเลขอะไรก็ได้อะ เออเวลาหยิบคีย์การ์ดออกมา มันจะไม่ตรงเลข มันจะกลายเป็นเลขสิบสาม แล้วเลขสิบสามมันก็คือเลขผีของชาวต่างชาติครับ แล้วห้องเมื่อกี้ก็คือห้องสิบสาม อย่าเข้าห้องตู้ม่วงนะ อย่าเข้าตู้ที่มันสีม่วงนะ เวลาเจอ The Angler ไม่งั้น เราจะโดนไอตัวสีม่วงฆ่านะครับ แต่ถ้ามีเพื่อนก็ช่วย เพื่อนก็สามารถช่วยเราได้นะ โอ้โห แล้วคนไม่ชอบห้องแดงเลยอะ ห้องแดงคือสิ่งที่คนไม่ชอบที่สุดเลย มันดูน่ากลัว ข้างหน้าคืออะไรอะ ผีเหรอ อ๋อ มองผิดไปเองทุกคน แล้วมันเห็นเสาไฟต่อตัวกันเป็นคนอะ เอ้ย เอ้ย อาย อายมันตัวเป็นฉลามใช่ไหม จริงด้วย โห คอมโบนี่นะ คอมโบ The Angler กับ Eyes อายเขียว ไม่เห็นอะไรเลยทุกคน โอ้ เจอไอแล้วนะทุกคน รู้สึกดีใจมากเลย เจอแค่สองตัวเอง เออ เลือดก็ไม่ลดด้วยนะ คือไอซ์เนี่ยมันจะดึงดูดตาเรานะ ได้ ได้ first aid มาแล้วทุกคน เย่ ได้ตะเกียงด้วยโคสวรรค์ ทุกคนอาจจะถามว่า first aid กับตะเกียงมันสวรรค์ยังไง ก็คือตะเกียงมันส่องสว่างได้แล้วนานๆคุณจะเจอทีนะ ส่วน first aid นั้นๆก็จะเจอทีนะครับ รักษาเลือดได้ แม้เลือดจะเหลือหนึ่ง ใช้อันนี้เลือดเหลือเต็มนะครับ ห้องไฟกระพริบรัวๆนี่หมายความว่ายังไง โอ้ ตะเกียงมา โอเค สว่างขึ้นหน่อย เออ อ้าวเฮ้ย ห้องยี่สิบเจ็ดแล้วทุกคน เย่ อือ อ้าว โอ้ ทำไมกัน Why สามห้อง แล้วคนเกลียดไอตัว duper มากเลยอะ โห Rush The Angler มันทำให้ ห้องมืดนะ ต้องเข้าห้องที่ถูกนะครับ นี่เหรอ ห้องที่ถูก มันคือห้องเดิมนี่แหละ เออ ไม่เจออะไร เลย ต้องใช้คีย์การ์ดแต่ว่า ไม่รู้คีย์การ์ดไม่อยู่ไหน เอาเฮ้ย ด้านล่างนี่เหรอ โอ้โห ตายแล้ว มา คีย์การ์ดนำโชค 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 ว้าว โห ไม่อยากตายอย่างนี้นะทุกคนแล้วคนไม่อยากตายอย่างนี้ แล้วคนไม่อยากตายอย่างนี้ โอ๊ย โอ้โห ตายทุกคน
Oh.
Good people เหรอ คนดี อ้าวแล้วคุณ ทำไมนะคุณไม่ใช้ first aid แล้วโหคุณสามี โอ้แล้วคุณไม่ค่อยคิดเลย เอาเป็นว่า ไว้คลิปหน้าไปเจอกันใหม่นะครับ ต้องระวังจริงๆนะไอ้ good people เนี่ย หรือ duper นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะ เรามาเล่นกันด้วย สนุกดี
Maybe double check next time before just opening random doors.
บ๊าย บาย